สวัสดีจ้าทุกคน เอานกธรรมชาติบ้านๆมาฝากเจ้า อากาศเริ่มเย็นแล้วเจ้า เดือนตุลา ปลายฝนต้นหนาว นกก็จะลงมาหากิน อากาศมันเย็นเจ้า นกก็เลยลงมา สองตัวนี้ถ้าจะคู่กัน ภาคเหนืออากาศเริ่มหนาวแล้วเจ้า รักษาสุขภาพตัวนะเจ้าทุกคน อากาศเริ่มเย็นแล้ว นกเขาบ้านเจ้า ตัวก็บ่ใหญ่เนาะ ตัวน้อยเดียวเจ้า นกบ้าน สองตัวตะกี้ใหญ่หน่อยเจ้า อันนี้สองตัวนี้เล็กตัวเล็กเจ้า เซาะหากินเจ้า นกบ้าน คุ้นเคยกับคนเจ้า มันบ่กลัวคนเลย เดินเล่นจำในบ้านเจ้า เพราะอากาศเริ่มเย็นแล้ว หากินสนุกสนานเจ้า นกเขาบ้านๆ